สวัสดีค่ะ เชฟปูนะคะ ประจำห้องอาหารสุธารสโรงแรมโฮเต็ล มิวส์นะคะ วันนี้เชฟจะมานำเสนอเมนูพล่ากุ้งขมิ้นขาวทำง่ายๆไม่ยากนะคะ กุ้งแม่น้ำ นะคะ เครื่องขมิ้นนะคะผงขมิ้น แล้วก็เครื่องพล่า ทั้งหมด อันนี้พริกลาบ อันนี้น้ำยำ อันนี้ขมิ้นอ่อน นะคะ แล้วก็ผักชี สะระแหน่ ตะไคร้หอมแดงเป็นเครื่องพล่าทั่วๆไป อันดับแรกนะคะใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าเราจะต้องเอากุ้งเนี่ยมา หมักกับเครื่องขมิ้น เครื่องขมิ้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นขมิ้นเหลืองนะคะผสมกับผงขมิ้นเพิ่มความหอมกลิ่นหอมๆแล้วเราเอามาหมัก กับเนื้อกุ้งแม่น้ำ ลักษณะของเนื้อกุ้งแม่น้ำเนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะคะว่าจะเอาไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก วิธีที่จะหมักก็ต้องผ่าหลังนะคะ ให้กว้างนิดนึงแล้วก็ใส่ผงขมิ้นที่ว่าเนี่ยนะคะพร้อมกับขมิ้น ให้เนื้อขมิ้น ซึมซับเข้าไปในเนื้อกุ้ง ไปย่าง ขณะที่รอกุ้งสุก ถูกไหมคะเราก็ใช้เวลานิดนึงก็หันมาเตรียมเครื่องทั้งหมดที่บอกไว้เมื่อกี้ พริกลาบเนี่ยอาจจะต้องดู complicate สักนิดนึงนะคะตาม recipe ที่แจ้งไว้ให้อันนี้เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยพริกชี้ฟ้าแห้ง นะคะข่าอ่อนแล้วก็กระเทียมคั่ว แล้วก็นำมาปั่นจะได้พริกลาบรสหอมเฉพาะของห้องอาหารนี้นะคะ ส่วนตัวนี้น้ำยำทั่วๆไปประกอบไปด้วยน้ำมะนาวน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาอัตราส่วนตาม recipe ที่แจ้งเลยนะคะ ผสมมาเป็นน้ำยำสำเร็จรูปได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข่าอ่อนฝอยให้ละเอียดสำหรับพอทานได้ ต้นหอมฝอย มะกรูดฝอย ตะไคร้ฝอย นะคะหอมแดงฝอย ผักชีลาว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักเพาะสะระแหน่ตกแต่ง ส่วนอันนี้เมนู option นะคะมันจะเป็น ingredient ที่เป็นพริกป่นแห้งธรรมดาไทยกรณีที่ไทยชอบทานเผ็ด ก็จะใส่อันนี้เพิ่มเข้าไป นะคะ โอเค หลังจากกุ้งสุกแล้วนะคะนำไปย่างเราก็มา แยกหัวออกแกะออกจากเปลือกเพื่อ ลักษณะที่ว่าจะได้รับประทานได้ง่ายๆนำหัวเนี่ยไป present ในจานเพื่อความสวยงามหรือถ้าใครชอบทานมันที่หัวแล้วก็เพิ่มเติมได้ หอมเหลืองน่ารับประทาน กลิ่นหอมเชียว เราก็จะได้เนื้อกุ้ง พร้อมรับประทาน แล้วจัดแต่งให้ดูน่ารับประทาน แล้วก็นำเนื้อกุ้งมาเรียง เนื้อกุ้งนี้จะมีความหอมของ ขมิ้น เสร็จแล้วเรามาทำน้ำยำ ครึ่งช้อนโต๊ะโดยประมาณ เห็นไหมคะ แล้วก็น้ำยำผสมเรียบร้อยประมาณ3ช้อนโต๊ะ ผสมเข้ากัน อย่างที่บอกตอนต้นเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นนิดนึง ชอบมากใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อย แล้วก็ชิม เชฟชอบเผ็ด แล้วก็นำผักทุกอย่างใส่ลงไปในนี้ เริ่มจากขมิ้นก่อน ตะไคร้ หอมแดง นะพริกลาบ ผักชีลาวต้นหอม คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากัน เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนำเครื่อง ยำทั้งหมด มาราด และก็ข่าอ่อน เสร็จแล้วค่ะ พล่ากุ้งขมิ้นขาว ห้องอาหารสุธารสโรงแรมโฮเต็ล มิว ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ